ผมจะไปดำเนินคดีแจ้งความจับกกต.ทั้งหมด ที่กองปราบเร็วๆนี้ มึงมาวัดกับกูเลยนะครับมึงมาวัดกัน ว่ามึงกับกูใครดำอึดกว่ากัน ผมเตรียมให้ฝ่ายกฎหมายไปดำเนินคดีกรรมการกกต.ทุกคนในกรณีที่อนุมัติให้พรรคการเมืองดำเนินเสนอนโยบาย แล้วทำไม่ได้แล้วเป็นรัฐบาลแล้วทำไม่ได้ เสนอกัน50ข้อแล้วทำได้ 2-3 ข้อ ที่เหลือทำไม่ได้เนี่ยจะดำเนินคดีกกต.ว่าคุณปล่อยผ่านไปได้ยังไงนะครับ คุณกับผมมาแลกกันดีกว่ากกต.คุณดำเนินคดีผมเลยนะคุณดำเนินคดีผมเลยนะครับ คุณตัดสิทธิ์ทางการเมืองผมเลยนะครับ ผมมาแค่ตัดสิทธิ์ผมไม่กลัวอยู่แล้วแต่พวกคุณจะโดนผมดำเนินคดีทุกคดีเลย ผมจะแยกกรรม แยกวาระนะครับผมเรียนพี่น้องประชาชนเลยนะครับอยากรู้ว่ากกต.ชุดนี้ มันสุจริตหรือไม่สุจริตยังไงเนี่ยฝากติดตามมันทุกที่ทุกแห่งทุกหน มันไปไหนแอบถ่ายคลิปไว้แล้วส่งมาให้พี่เต้ มันไปไหนถ่ายคลิปไว้นะครับ ส่งมาให้พี่เต้เดี๋ยวพี่เต้จัดการยื่นปปช.ดำเนินคดีมันเองยื่นคดีศาลทุจริตดำเนินคดีมันเองทุกเรื่องที่มึงทำกูจะขุดให้หมด รอผมหาเสียงเสร็จก่อน ผมจะนัดวันดีเดย์ พาพี่น้องประชาชน ที่ไม่พอใจกกต.ชุดนี้ ไปที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ เราจะไปกันให้เต็มที่เป็นหมื่นเป็นแสนคน เอาให้มันรู้ไป ว่ากกต.ชุดนี้กับประชาชนใครใหญ่กว่ากันไอ้แหวงไอ้ชิบ มึงเป็นอะไรนโยบายไดโนเสาร์ประชาชนเขาอยากได้มึงเป็นอะไรผมจะเตรียมตัวไปดำเนินคดีคณะกรรมการการเลือกตั้งต่อศาลคดีทุจริตประพฤติมิชอบในกรณีที่อนุมัติให้พรรคการเมืองแต่ละพรรคเป็นรัฐบาลในปี 66 แล้วทำตามนโยบายไม่ได้กรรมการกกต.ต้องรับผิดชอบ กูจะเอามึงติดคุกทุกตัวมึงจำไว้กรรมการกกต.เนี่ยแต่ละคน ถ้าคุณคิดจะมีเรื่องกับผม คุณได้มีเรื่องกับประชาชนทั่วประเทศแน่นอน มาจับนโยบายอะไร มาบอกว่าการปลุกปั่นการสร้างไดโนเสาร์ เป็นนโยบายเพ้อเจ้อ มึงอะเพ้อเจ้อถ้าเจอเนี่ยโดนกูแน่นะครับ เจอโดนแน่กกต.คุณดำเนินคดีผมเลยนะคุณดำเนินคดีผมเลยนะครับ คุณตัดสิทธิ์ทางการเมืองผมเลยนะครับผมมาแค่ตัดสิทธิ์ผมไม่กลัวอยู่แล้วแต่พวกคุณจะโดนผมดำเนินคดีทุกคดีเลย ผมจะแยกกรรม แยกวาระนะครับผมเรียนพี่น้องประชาชนเลยนะครับอยากรู้ว่ากกต.ชุดนี้ มันสุจริตหรือไม่สุจริตยังไงเนี่ยฝากติดตามมันทุกที่ทุกแห่งทุกหนเดี๋ยวแลกกันมึงกับกูแลกกันมันบังอาจนะครับบังอาจที่จะมาสกัดนโยบายเพาะพันธุ์ไดโนเสาร์ให้ประชาชนสกัดนโยบายไม่ให้คนไทยได้แมนยูก็แสดงว่าสกัดคนไทยไม่ต้องการเป็นแชมป์โลกสิ กลัวคนไทยเจริญเหรอ เดี๋ยวแลกกันมึงกับกูแลกกัน นะครับพาประชาชนไปวิดพื้นที่หน้ากกต.ด้วยกันนะครับ จะไปวิดพื้นให้เต็มเลยเต็มลานกกต.เดี๋ยวรอนัดดีเดย์กันนะครับว่าวันไหนนะครับ ไปกันสัก10,000 คนคือไปวิดพื้นเนี่ยคือไปวิดพื้นข่มมันเนี่ย เราก็ออกกำลังกายไปด้วยนะครับผมเรียนไปยังประชาชนทั่วประเทศเลยนะครับ ว่ากกต.ชุดนี้มันไม่สมควรเป็นกกต.อีกแล้วคดีหัวสวมึงทำอยู่มันถึงเวลาแล้ว ที่ประชาชนจะต้องปลดแอก จากกกต.กรรมการกกต.แต่ละคนรู้ไหมเลขากกต.รู้ไหมกรรมการไต่สวนแต่ละคนรู้ไหมว่าพวกคุณเนี่ย ตัวเนี่ยจะเข้าคุกอยู่แล้ว ศาลคดีทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ย คุณก็เลื่อนเขา นะครับคุณก็เลื่อนเขา คุณมาบอกว่านโยบายของพรรคทางเลือกใหม่ทำไม่ได้ แล้วพรรคอื่นทำได้ไหม รถไฟ20 บาททำได้ไหม แจก 10,000 แจกครบไหมผมจะไปดำเนินคดีแจ้งความจับกกต.ทั้งหมด ที่กองปราบเร็วๆนี้มึงมาวัดกับกูเลยนะครับมึงมาวัดกันว่ามึงกับกูใครดำอึดกว่ากันมีอย่างที่ไหนบอกว่าการไปเทคโอเวอร์แมนยู เป็นนโยบายที่เพ้อเจ้อ มันเป็นไปได้มันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ รอให้พี่เต้มีอำนาจสิครับ จะจัดการให้หมดทุกอย่างนะครับตามคำพูด พรรคทางเลือกใหม่เสนอ ทำจูราสสิกพาร์คเนี่ยมันผิดตรงไหน งบประมาณก็ใช้ไม่เท่าไหร่งบวิจัยก็ไม่ใช้ไม่เท่าไหร่แล้วบอกเป็นนโยบายที่เพ้อเจ้อ แล้วยังจะมาระงับยับยั้งไม่ให้เราทำ มันเป็นไปได้เหรอมันเป็นไปไม่ได้คุณรู้ได้ไงว่าผมไปทำไม่ได้ คุณรู้ได้ไงว่าผมไม่สามารถส่งประชาชนคนไทยไปอวกาศได้นะครับคุณรู้ได้ไง ผมยังไม่ได้บริหารประเทศคุณรู้ได้ไงคุณจะสบประมาทผม นะครับคุณจะสบประมาทผม ผมทำนโยบายให้กับคน Gen Beta Alpha Gen Z Gen Y Gen X ที่เขายังอยู่ในประเทศนี้อีกนาน ผมวางรากฐานการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี เพื่อให้ประเทศไทย ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ มันผิดเหรอวะ ผมตั้งใจจะทำประเทศไทยให้เป็นประเทศเบอร์หนึ่ง เหมือนอเมริกาในอีก10 ปี15 ปี มันผิดเหรอ นี่ตกลงนี้ประเทศไทยเนี่ย จะล้าหลังเพราะกรรมการการเลือกตั้งชุดนี้ใช่หรือไม่ รอผมหาเสียงเสร็จก่อน ผมจะนัดวันดีเดย์ พาพี่น้องประชาชน ที่ไม่พอใจกกต.ชุดนี้ ไปที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ เราจะไปกันให้เต็มที่เป็นหมื่นเป็นแสนคน เอาให้มันรู้ไป ว่ากกต.ชุดนี้กับประชาชนใครใหญ่กว่ากัน